ราคาเท่าไหร่นี่
တမောဟုတ်ဖန်ဟုတ်ဖန်
6,000โอ้
อันนี้
แตงโมลูกใหญ่ 6,000
อันใดสวยอันใดหอมนี่
แต่ลูกใหญ่มากเลย
อันใดหอมนี่อันใด
บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อร่อยฟันเจ็ด อร่อยฟันเจ็ด อินเดีย
ขนม
อร่อยฟันเจ็ดสมุซ่าคอฟฟี่
1,500 1,500
เท่าไหร่เลย
แจ็คบาทแจ็คบาท
ใส่กระเป๋า
ซื้อไป2 ตลับก็ 6,000 6,000
ဟုတ်ကဲ့
โอเค
အသေးဘလောက်
อันนี้ขายดีไม่ต้องไปฝนเอง
သုံးတော့ အသေး1500ပြောတာ
นี่
ရောင်ကုန်
นี่ไงสองคน
ပတ်စံနေရလားနော်
อันใหญ่
အေးသမီးရတယ်ရတယ်
สองขวดนี้สองขวดโอเค
ไม่แถม
ไม่แถมไม้เหรอ
တော့ထားမို့တော့
ไม่แถมส้มให้กิน
ซื้ออันหลายๆแล้วแถมอะไรไหมนี่มีของแถมไหม
ชิมชัดการก็ดี
ในบอดี้ไป
เอ้ย
ไม้เพื่อไม่แถมของแถม
โอเค thank you ขอบคุณครับโอ้
ဘယ်သူ900
ซื้อราคาแถมส้ม
ဒီပါစပေး
อันนี้แตงโมเหรอเท่าไหร่
เหรอกุหลาบ
ไม่รู้อะราคาเท่าไหร่นี่
တမောဟုတ်ဖန်ဟုတ်ဖန်
6,000โอ้
อันนี้
แตงโมลูกใหญ่ 6,000
อันใดสวยอันใดหอมนี่
แต่ลูกใหญ่มากเลย
อันใดหอมนี่อันใด
ห้องผู้เอาไหมคะ
อะไรดี
ไปรับปูมุ้ยแหละ
ဘာအဲ့ဒါသမီးအတွက်စပင်း
bye bye ฮัลโหลฮัลโหล